สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องข่าวสีสันข่าวดารานะคะสำหรับเย็นวันนี้เราจะมาดูข่าวในกรมราชทัณฑ์นะคะ ชี้แจงภาพของกัน กันตถาวรและเมนูเช้าของเหล่าบอสฝ่ายชาย กรมราชทัณฑ์ชี้แจงเคลียร์ภาพใส่ชุดนักโทษ กรมราชทัณฑ์ชี้แจงภาพของกัน กันตถาวรและเมนูเช้านี้ของเหล่าบรรดาบอสชายนะคะ หลังจากที่มีภาพของบอสกันหรือกัน กันตถาวรในชุดของนักโทษถูกเผยแพร่ออกไปในเพจที่ใช้ชื่อว่าเรื่องเด่นข่าวดัง โดยขึ้นข้อความว่าเมนูเช้านี้ของบรรดาบอสชาย โดยมีปลแนบท้ายด้วยว่าภาพจำลองเหตุการณ์จริง โดยล่าสุดทางด้านเพจของสรยุทธ สุทัศนจินดา กรรมการข่าวได้โพสต์ชี้แจงถึงภาพนี้ หลังจากที่กรมราชทัณฑ์ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงภาพดังกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า ราชทัณฑ์ชี้แจงการใช้ภาพผ่านสื่อโซเชียลวันที่ 19 ตุลาคม 2567 ตามที่เพจ Facebook ใช้ชื่อว่าเรื่องเด่นข่าวดัง โดยมีการเผยแพร่ภาพของกัน กันตถาวรในชุดแต่งกายในชุดของนักโทษ และทางกรมราชทัณฑ์นั้นขอเรียนว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพประกอบในละครศีลห้าคนกล้าท้าอธรรม เป็นละครชุดประเภทจบในตอนโดยออกอากาศตอนจบไปเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2558 ภายหลังได้มีการนำละครเรื่องนี้กลับมาออกอากาศซ้ำอีกครั้ง ในปี 2559 ทางไทยรัฐทีวีเริ่มวันเสาร์ที่ 3 กันยายน 2559 ซึ่งภาพดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับกรมราชทัณฑ์และไม่ใช่ภาพจำลองเหตุการณ์จริง รวมถึงไม่ใช่สถานที่ภายในเรือนจำแต่อย่างใด กรมราชทัณฑ์จึงขอชี้แจง และขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาพประกอบในกรณีผู้ต้องหาทีมผู้บริหารของบริษัท The Icon Group ดังกล่าว ค่ะท่านผู้ชมคะก็เป็นอันชัดเจนแล้วนะคะว่าภาพที่เห็นอยู่ไม่ใช่เป็นภาพในปัจจุบันที่กัน กันตถาวรอยู่ในเรือนจำนะคะ แต่เป็นเพียงภาพของละครเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เหตุการณ์จริงหรือไม่ใช่ภาพในปัจจุบันค่ะ ฉะนั้นจึงขอให้เข้าใจตามนี้ตรงกันนะคะ โดยในภาพในละครเรื่องนั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ